สวัสดีค่ะเด็กๆ ตอนนี้นักเรียนกำลังเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กับครูน้ำนะคะ วิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ ครูจะชวนนักเรียนมาเรียนในหัวข้อของรู้จักพืชหรือว่าต้นไม้นั่นเองค่ะ ก่อนเริ่มเรียนในหัวข้อนี้นะคะ ครูก็มีเครื่องมือในการที่จะช่วยนักเรียนฝึกคิดอธิบายเรื่องของรู้จักพืช นั่นก็คือ Bubble Map ค่ะสำหรับเครื่องมือ Bubble Map นี้นะคะ เป็นแผนผังความคิดที่จะให้นักเรียนนะคะ ใช้ อธิบายหัวข้อที่เราสนใจนะคะ ซึ่งวันนี้หัวข้อนั้นก็คือเรื่องของพืชค่ะ เจ้าหน้าตาของ Bubble Map นี้นะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ สำหรับการใช้งาน Bubble Map นี้นะคะครูก็จะอธิบายไว้ดังนี้ค่ะ ในส่วนของการใช้งาน Bubble Map นะคะ หัวข้อที่เราสนใจเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะคะ แล้ววงกลมรอบๆเนี่ยก็คืออธิบายการให้รายละเอียดของหัวข้อที่เราสนใจไปนะคะสำหรับในหัวข้อรู้จักพืชวันนี้นะคะ ครูก็จะชวนมาคุยในหัวข้อแรกของเรานั่นก็คือ ปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืช หรือว่าพืชเนี่ยจะเจริญเติบโตแล้วก็มีชีวิตอยู่ได้เนี่ยนะคะ จะต้องใช้สิ่งใดบ้าง มีอยู่ 5 อย่างนะคะ ที่พืชจำเป็นที่จะต้องใช้ในการดำรงชีวิตตลอดของพืชชนิดนั้นๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชมีอะไรบ้าง ครูใช้ Bubble Map ในการเขียนอธิบายนะคะ พืชเองก็เป็นสิ่งมีชีวิต เพราะฉะนั้นจึงมีความต้องการน้ำ เพราะน้ำอยู่ในโครงสร้างหรือว่าอยู่ในทุกส่วนของพืชนะคะ ถ้าต้นไม้ไม่ได้รับน้ำเนี่ยก็จะเหี่ยวแห้งแล้วก็ตาย และน้ำยังมีหน้าที่ในการลำเลียงสารอาหารและแร่ธาตุไปยังใบ แล้วก็ส่วนอื่นๆของต้นไม้ ต่อไปเป็นแสง พืชส่วนใหญ่ใช้แสงจากดวงอาทิตย์เป็นพลังงานในการสร้างอาหาร ที่ใบ ในกระบวนการนั้นก็คือ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ต้นไม้เนี่ยจะโตได้นะคะ ก็ต้องมีดินหรือว่าพื้นที่ให้เขายึด แล้วก็เจริญเติบโตขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นดินหรือว่าพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็จำเป็นที่พืชจะต้องมีเพื่ออาศัยในการเจริญเติบโตขึ้นนะคะ เพราะว่าพืชเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนใช่ไหมคะ ต่อมาก็เป็นแร่ธาตุ ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม แร่ธาตุพวกนี้ได้จากซากพืชซากสัตว์ที่ย่อยสลายแล้วอยู่ในดิน ถูกน้ำละลาย และดูดซึมผ่านรากไปยังส่วนของใบ และส่วนต่างๆของพืช ในการสร้างอาหารของพืชเนี่ยนะคะ พืชก็การก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในอากาศในการสร้างอาหารของพืชเอง และในกระบวนการสร้างอาหารนี้ พืชก็ให้ออกซิเจนออกมา จริงๆแล้ว พืชก็มีการหายใจจึงจำเป็นต้องใช้ออกซิเจน อาหารที่พืชสร้างได้จะถูกเก็บไว้ในส่วนต่างๆของพืช ใบ ราก ดอก ผล ลำต้น
นั่นก็คือปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืชนะ ต่อไปก็คือโครงสร้างภายนอกของพืชนะคะ นักเรียนคิดว่าโครงสร้างภายนอกของพืชแต่ละชนิดเนี่ยมีอะไรบ้างคะที่ต่างกัน จากในภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าลักษณะของต้น ไม่เหมือนกัน ขนาดหรือความสูงของต้นไม้หลาย ๆ ชนิดเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ลักษณะของใบของพืชแต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกัน นั่นแหละค่ะ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เรานะคะ จะต้องมาเรียนรู้หรือว่ารู้จักกับพืชค่ะ ว่าโครงสร้างลักษณะทั่ว ๆ ไปของต้นไม้เนี่ยเป็นอย่างไร
โครงสร้างภายนอกของพืชนะคะ ครูจะเริ่มอธิบายมี2ส่วนหลักๆนะคะ นั่นก็คือส่วนที่อยู่ใต้ดิน แล้วก็ส่วนที่อยู่เหนือดิน ส่วนที่อยู่ใต้ดินนะคะ ก็คือราก ทำหน้าที่ในการยึดเกาะลำต้นนะคะ ให้ลำต้นเนี่ยยึดอยู่กับพื้นดิน และทำหน้าที่ในการดูดซึมน้ำและแร่ธาตุที่อยู่ในดินนะคะ ต่อมาก็คือส่วนของลำต้น ลำต้นก็คือส่วนที่อยู่เหนือพื้นดินขึ้นมานะคะ มีหน้าที่ในการลำเลียงน้ำและสารอาหาร ส่วนต่อมาก็คือใบนะคะ ใบจะเปรียบเสมือนโรงงานสำหรับผลิตอาหารให้กับพืชนั่นเอง เมื่อพืชเจริญเติบโตจนถึงระยะที่สามารถสืบพันธุ์เพิ่มจำนวนได้นะคะ ก็จะออกดอก ของต้นไม้แต่ละชนิดก็จะมีสีสันและลักษณะต่างกันไปนะคะ เมื่อดอกได้รับการผสมเกสรทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเกิดเป็นผล และภายในผลก็จะมีเมล็ดอยู่นะคะ
หลังจากที่ดูครูอธิบายแล้วนะคะว่าโครงสร้างลักษณะภายนอกของพืชเนี่ยมีรูปร่างยังไงนะคะ นักเรียนสามารถอธิบายเป็นแผนภาพหรือวาดภาพนะคะ มาว่าต้นไม้ที่นักเรียนเลือกมาภายในบ้านของนักเรียนหรือบริเวณบ้านของนักเรียนเนี่ยมีโครงสร้างลักษณะภายนอกแบบไหนบ้าง ชี้ส่วนพร้อมบอกหน้าที่ คร่าวๆได้นะคะ หรือถ้านักเรียนไม่วาดออกมาเป็นภาพนะคะ นักเรียนก็สามารถ เล่าอธิบายปากเปล่าก็ได้นะคะ อาจจะมาเป็นรูปแบบของคลิปวิดีโอสั้นๆ เพื่ออธิบายว่าโครงสร้างพืชในบริเวณบ้านของนักเรียนเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วมันแตกต่างกันยังไง นักเรียนลองตามไปดูนะคะว่าครูอธิบายเรื่องพืชของการที่ครูไปสำรวจพืชหรือว่าต้นไม้ต่างๆในโรงเรียนเนี่ยมีลักษณะภายนอกยังไงบ้าง
ครูพานักเรียนไปสำรวจโครงสร้างภายนอกของต้นไม้กันแบบใกล้ๆกันเลยนะคะ สิ่งที่นักเรียนสังเกตนะคะ ก็จะมีลักษณะของใบ รูปร่างใบ ลักษณะของลำต้น ที่อยู่เหนือดินขึ้นมานะคะ ก็จะมีขนาดแตกต่างกัน ถึงแม้ว่าจะอยู่บริเวณใกล้เคียงกันก็ตาม ใบไม้หนึ่งใบของต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยก็มีลักษณะไม่เหมือนกันนะคะ ความแข็งแรงลักษณะหรือขนาดของลำต้นของต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยก็ต่างกันด้วย นักเรียนจะสังเกตเปลือกไม้นะคะ หรือว่าส่วนที่อยู่นอกสุดของต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกัน และบางต้นก็จะมีส่วนของตาเล็กๆ หรือว่ากิ่งเล็กๆที่จะงอกออกมาเป็นกิ่งใหม่นะคะ สิ่งที่ต้องสังเกตของลักษณะใบแต่ละชนิดนะคะ ก็คือแผ่นใบ ขอบใบ แล้วก็ท่อลำเลียงที่อยู่ที่ใบนะคะ แผ่นใบบางชนิดนะคะของพืชก็จะมีขน ใบไม้จะมีหน้าใบกับหลังใบนะคะ นักเรียนสังเกตที่ท่อลำเลียงหลังใบเนี่ยจะเห็นชัดกว่าหน้าใบ ซึ่งหน้าใบจะเป็นส่วนที่รับแสงแดดหรือว่าแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ นอกจากนั้นใบยังมีสีที่หลากหลายแตกต่างกันด้วยนะคะ รูปร่างของใบไม้แต่ละใบเนี่ยนักเรียนก็เห็นความแตกต่างชัดเจนได้เลยใช่ไหมคะ แล้วพืชต้นเล็กๆล่ะคะ มีลักษณะคล้ายกับต้นใหญ่ๆไหม พืชต้นเล็กเองนะคะ ก็จะมีลำต้นแล้วก็ใบเหมือนกัน เหมือนกับต้นใหญ่ๆ เพราะว่าเป็นโครงสร้างภายนอกของพืชนะคะ ใบไม้บางชนิดก็จะมีเส้นใบหรือว่าท่อลำเลียงที่ใบเป็นแบบขนานนะคะ หรือว่าเป็นเส้นๆ นักเรียนเห็นใบของต้นนี้ไหมคะ มีทั้งสีเขียวแล้วก็สีขาว นักเรียนคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรคะ ลักษณะสีเขียวของพืชแต่ละชนิดก็มีความแตกต่างกันนะคะ นอกจากต้นไม้จะมีขนาดใหญ่แล้วก็เล็กแล้วเนี่ย ต้นไม้บางต้นยังมีหนามที่ลำต้นด้วยนะคะ เช่นต้นเฟื่องฟ้า ต้นกระบองเพชร ครั้งต่อไปเราจะไปดูการจัดกลุ่มของพืชนะคะ ว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยเราจะจัดกลุ่มเขายังไง นอกจากลำต้นมีหนามและลำต้นตั้งตรงแล้วนะคะ ต้นไม้อย่างตำลึงเนี่ยก็มีลักษณะของต้นที่คอยเลื้อยยาวไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นโครงสร้างของดอกนะคะ ต้นไม้ใช้ดอกในการผสมเกสรเพื่อให้เกิดเป็นผลและเมล็ด เพื่อใช้เมล็ดในการเจริญเติบโตเป็นต้นใหม่ถัดไปค่ะ โครงสร้างของดอกไม้ของพืชแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ทั้งจำนวนกลีบแล้วก็ลักษณะของดอกสีสันเพื่อดึงดูดแมลงให้มาผสมเกสร บางชนิดก็ออกดอกเดี่ยวๆ และบางชนิดเนี่ยดอกก็มีลักษณะเป็นช่อหลายดอกอยู่ในก้านเดียวกันนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นความแตกต่างของต้นเข็มและต้นหญ้าไหมคะ ว่ามีลักษณะใดบ้างที่แตกต่างกัน ต่อมาเป็นส่วนของรากที่อยู่ใต้ดินนะคะ ครูดึงต้นไม้มาด้วยความยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามีรากที่คอยยึดไว้กับดิน ซึ่งรากของต้นแห้วหมูแล้วก็ลูกใต้ใบก็มีลักษณะต่างกันนะคะ ครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับชนิดของราก เมื่อดึงต้นหญ้าแห้วหมูและต้นลูกใต้ใบออกมาเปรียบเทียบกันนะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างดังนี้ค่ะ หญ้าแห้วหมูจะมีรากฝอยในการยึดเกาะกับดินพร้อมกับดูดซับน้ำและแร่ธาตุ ต้นลูกใต้ใบจะมีรากแก้วคอยยึดเกาะกับดิน และมีรากแขนงแตกออกมาจากรากแก้วคอยดูดซับน้ำและแร่ธาตุ
หลังจากที่ครูพานักเรียนนะคะ ไปดูเรื่องของโครงสร้างหน้าที่ของต้นไม้ภายนอกแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยครูก็มีคำถามสงสัยค่ะ เพราะอะไรนะต้นไม้ถึงสำคัญต่อโลกใบนี้ นักเรียนลองใช้ Bubble Map นะคะ ในการเขียนอธิบายความสำคัญของต้นไม้มาได้นะคะ ลองใช้เครื่องมือนี้ในการเขียนอธิบายว่าความสำคัญของต้นไม้เนี่ยมีอะไรบ้าง หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ลองเขียน Bubble Map เกี่ยวกับความสำคัญของต้นไม้นะคะ ที่โลกเราเนี่ยจำเป็นต้องการแล้วก็รู้สึกว่ามันสำคัญเพราะอะไร ความสำคัญของต้นไม้ก็คือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารหรือว่าผลิตอาหารได้เองนะคะ จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง แล้วในกระบวนการที่พืชนะคะ สร้างอาหารหรือว่าสังเคราะห์อาหารเพื่อนำมาใช้เป็นพลังงานของตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ ในกระบวนการนี้เนี่ยหรือว่าการสร้างอาหารของพืชเนี่ยนะคะ ยังให้สิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือก๊าซออกซิเจนค่ะ ก๊าซออกซิเจนนี้นะคะเป็นสิ่งสำคัญที่ใช้ในการหายใจของสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะคะ แต่ไม่ใช่แค่สัตว์อย่างเดียวนะคะ ที่ใช้ออกซิเจนในการหายใจ เพื่อดำรงชีวิตอยู่เนี่ยพืชเองก็มีการหายใจเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ครูฝากไว้นิดนึงค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าพืชหายใจยังไง นอกจากการที่พืชผลิตอาหารได้เองนะคะ แล้วก็สร้างออกซิเจนให้กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนโลกใบนี้นะคะ พืชยังเป็นอาหารให้กับเราสิ่งมีชีวิตอื่นๆ สัตว์นั่นเองค่ะ สัตว์เนี่ยนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง จึงจำเป็นที่จะต้องทานอาหารเข้าไป หรือว่าทานสิ่งมีชีวิตอื่นๆเข้าไปนะคะ ก็จะมีสัตว์บางชนิดนะคะ ที่เป็นสัตว์กินพืช หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีสัตว์บางชนิดค่ะ ที่กินพืชแล้วก็กินสัตว์ และสัตว์บางชนิดเองก็เป็นสัตว์ที่ กินสัตว์ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าในสิ่งแวดล้อมหนึ่งเนี่ยที่เราอยู่กันนะคะ พืชก็เลยจำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆอย่างมากเลยนะคะ ถ้าต้นไม้หายไปเนี่ย สิ่งมีชีวิตอื่นๆเนี่ยก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ เพราะว่าขาดทั้งก๊าซออกซิเจนในการหายใจและ อาหาร และวันนี้นะคะก็จบเรื่องของการรู้จักพืชทั้งปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืช โครงสร้างภายนอกของพืชนะคะ แล้วก็ความสำคัญของพืชที่มีต่อโลกของเราแล้วก็สิ่งมีชีวิตอื่นๆเนี่ยมีอะไรบ้าง ตอนนี้ครูลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย